โอเคอาทิตย์ที่แล้วเรา เอ่อ เราเริ่มดู ดูเรื่องความความขัดแย้งเพราะเราเคยเห็นว่าเราต้องเมื่อเราดูเรื่องเรื่องราวแบบละครเราต้อง ดูใคร เรื่องใครใครอยู่ในในกลุ่มในเรื่องนั้น เช่นถ้าเรา อ่านในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดก็เราอ่านเรื่องดาวิดและเราเรื่องเราอ่านเรื่อง โกลิอาทเรา อ่านเรื่องซออูลโจนาธานลูกชายของซออูลและ เรื่องพ่อของดาวิดเราเห็นเรื่องหลายหลายคน แต่เราต้อง หลังจากเราเห็นใครอยู่ในเรื่องนั้น ก็เราต้อง ดูเรื่อง ความขัดแย้งใน ในเรื่องนั้นด้วย เมื่อเราคิดถึงดาวิดในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดก็เราจะคิดถึง ความขัดแย้งของเขากับโกลิอาท ทีเดียวแต่จริงๆแล้วก็มีมีความขัดแย้งกับพี่ชายของเขาด้วยเขามีความขัดแย้งกับซออูลด้วยเพราะซออูลอยากเขาจะใช้ ชุด อาวุธและ ยุทธิภัณฑ์ที่จะจะไปไปทำ ไปสู้กับโกลิอาท ก็เราเห็น ความขัดแย้งของ โกลิอาทชาวฟิลิสตีนกับชาวอิสราเอล และชาวฟิลิสตีนก็เขาหมิ่นประมาทพระเจ้าในเวลานั้นด้วย และส่วนมากความขัดแย้งก็จะจะแสดงออกหรือเราจะเห็นความขัดแย้งด้วยการทดสอบ การแสวงหาและการเลือก และอาทิตย์ที่แล้วเราเริ่ม ดูเรื่องนี้แต่เราจะทบทวนอีกนิดนึงเราจะศึกษา เรื่องใหม่ ถ้าเป็นเรื่องทดสอบก็ <coughs> นี่จะเป็น ส่วนมากจะจะให้เราเห็น การทดสอบเรื่อง เกี่ยวกับศีลธรรมหรือเกี่ยวกับไฟจิตวิญญาณ ของ ผู้ที่เป็นเป็น เป็นคนสำคัญในในเรื่องนั้น เมื่อเราคิดถึง ดาวิดกับโกลิอาทก็เราเห็นว่า เราเราเห็นความกล้าหาญของดาวิด และเราเห็นการทดสอบเรื่องความกล้าหาญของเขาและเรื่องความเชื่อของเขาเพราะเขา เพราะว่าถ้าเขา ไม่มา ไม่ได้สู้กับโกลิอาทก็ ไม่ใช่หมายความว่าเขาเป็น เป็นคนแย่กว่ากลุ่มคนอื่นในในประเทศอิสราเอลเพราะทุกคนกลัวจะจะสู้กับโกลิอัท แต่เราเห็นว่าเขา เขาไปสู้กับโกลิอัท และนี่เป็นการทดสอบเรื่อง เรื่องความกล้าหาญของเขาและความเชื่อของเขาในพระเจ้า และเราเห็น การทดสอบของพระเยซูคริสต์ในมัทธิวบทที่สี่หรือลูกาบทที่สี่และเราเห็นว่านี่เป็นการทดสอบว่า พระองค์เป็นผู้สมสมบูรณ์แบบหรือเป็นผู้ บริสุทธิ์ ทั้งสิ้นหรือไม่ แล้วบางครั้งในชีวิตของเราก็เราเห็นว่าเรามี เราจะถูกทดสอบเราจะตามพระเจ้า หรือไม่และบางครั้งเราจะมีโอกาสจะยืนยันว่าเราเป็นคนคริสเตียนเราตามพระเจ้าและเรา เราอาจจะ มีโอกาสจะอยู่เงียบจะไม่พูดอะไรจะไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นคนคริสเตียน แต่เราเราจะถูกทดสอบว่าเรา เรากล้าหาญพอที่จะ บอกว่าเราเป็นคนคริสเตียนไหม นี่เป็น นี่เป็นอาจจะเป็นการทดสอบของเราด้วย และเมื่อเราคิดถึงการแสวงหา ถ้าเราเห็นว่าความขัดแย้งความขัดแย้งเป็นเรื่องการแสวงหาก็ เราเห็นว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตของเขา และจะมีอุปสรรคใน ระหว่างเรากับเป้าหมายของเขาหรือระหว่างเขากับเป้าหมายของเขา แล้วก็เราต้องข้ามอุปสรรคหรือเราต้อง ต้องชนะอุปสรรคนั้นเพื่อจะจะได้เป้าหมาย และเมื่อเราคิดถึงชาวอิสราเอลเมื่อเขาออกจากประเทศอียิปต์ ก็ก่อนเขาจะเข้าใน แผ่นดินคานาอันก็เขามีอุปสรรคหลายอย่าง เขาไม่มีอาหารไม่มีไม่มีน้ำไม่มี ไม่มีทางตรงที่จะใช้ในการการเข้าในแผ่นดินคานาอัน และเราเห็นหลายครั้งก็ชาวอิสราเอลเขา เขาไม่ค่อยแสวงหาแต่โมเสสกับบางคนที่เป็นผู้นำในประเทศอิสราเอลก็เขาแสวงหาเป้าหมายอย่างถูกต้องเขามีเขามีเป้าหมาย แล้วนี้เป็น เป็นเป็น ตัวอย่างสำหรับเราในหลายสิ่งในหลายหลายเรื่องหลายหลายด้านในชีวิตของเราเพราะว่าหลายครั้งเรารู้ว่าเราสมควรจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ ถ้าเราจะได้หรือจะจะทุกความสำเร็จในเรื่องนั้นเราต้องข้ามอุปสรรค บ ต่างๆเราต้องชนะอุปสรรคต่างๆอันนี้เป็น อาจจะเป็น ปัญหาในชีวิตของหลายของคริสเตียนหลายคนเพราะเราเรารู้เราสมควรจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่เรากลัวอุปสรรคหรือเราไม่ค่อยแสวงหาสิ่งที่เราสมควรจะจะแสวงหา และเรื่องการเลือก ก็เราต้องตัดสินใจว่าเราจะทำเราจะทำอย่างทำยังไงทำยังไงดี ก็เราเห็นหลายครั้ง หลายครั้งดาวิดเขามีโอกาสจะฆ่ากษัตริย์ซออูล แต่เขาไม่ได้ฆ่าซออูล ก็เขาเข้าใจว่าพระเจ้าทรงเลือก ดาวิดเข้าใจว่าพระเจ้าทรงเลือกดาวิดจะเป็นกษัตริย์ ต่อไป แต่เขาจะไม่เขาจะไม่ฆ่าซออูลเพื่อจะได้ตำแหน่งนั้น และเขาจะไว้วางใจในพระองค์และเข้าใจว่าในเวลาของพระองค์ก็เขาจะได้โอกาสนั้น หรือจะได้ตำแหน่งนั้น และบางครั้ง เมื่อเรากำลังแสวงหาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเราไม่ระวังตัวก็เราจะเราจะคิดว่านี่เป็นการเลือกของเรา และเราจะเลือกจะจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และ เราแสวงหาสิ่งนั้น อาจจะเป็นมากเกินไป ดาวิดเขาอาจจะบอกว่าเราจะแสวงหาสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ เป็น เป็นตำแหน่งเป็นกษัตริย์ แต่นั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะประทานให้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาต้องหาเอง ไม่ไม่ต้องหาไม่ต้องแสวงหาเอง แต่นั้นเป็น ต่อไปโอเค แล้วเราเมื่อเราคิดถึงเรื่องราวแบบละครเราต้องเห็นสถานการณ์แวดล้อมของเรื่องเราต้องเข้าใจตัวบุคคล และ เรื่องความขัดแย้งด้วย หลังจากนี้ก็เราต้องเห็นวิกฤตและสุดยอดโอเคก็ ส่วนมากเราจะเห็นสิ่งที่อันตรายที่สุดหรือแย่ที่สุดก่อนเราจะเห็นความชนะ หรือหยุดจุดสุดยอด และนี่เป็นสิ่งที่เราเห็น หลายในใน นี่นี่ ถ้าเราจะเห็นเรื่องราวที่เราที่เราชอบหรือที่เรา เราอยากฟังอยากอ่านอยากดูหนังเรื่อง เรื่องแบบนี้ก็ นี่จะเป็น เหมือนเป็นเป็นโครงสร้างของ ของหนังสือหรือของละครนั้นตลอด ก็ ในพระคัมภีร์ก็พระคัมภีร์เป็น เป็นเล่มที่ น่าสนใจและนี่เป็นส่วนหนึ่งของการความสนใจนั้นด้วย เมื่อเราคิดถึง อุปสรรคนั้น เราเห็นว่าเขาจะมีอุปสรรคอย่างมากขึ้น และ ในเวลานี้เมื่อมี วิกฤต แล้วเราจะเห็นว่า หลายครั้งเมื่อเราอ่านหนังสือหรืออ่านในพระคัมภีร์ก็เราจะถามตัวเองว่าเขาจะชนะหรือไม่ ถ้าคุณกำลังอ่านพระคัมภีร์ รอบแรกหรืออ่านพระคัมภีร์และเรื่องเรื่องเรื่องราวแบบหนึ่ง เรื่องหนึ่ง ก็คุณอาจจะสงสัยว่า อะไรจะเกิดขึ้นและถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น ถ้าเราอ่าน พระคัมภีร์บ่อยๆหรือเราเราเคยอ่านทั้งทั้งพระคัมภีร์หลายรอบเราจะรู้อะไรเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นในเรื่องนั้นและเราจะไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบหรือไม่ค่อยเข้าใจความสำคัญของ ข้อเหล่านี้ เพราะเรารู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ เราจะถามในในข้อนี้เราจะถามตัวเองว่าเขาจะชนะหรือไม่ เช่นถ้าจะอ่านเรื่องดาวิดกับโกลิอาทครั้งแรก ก็เราจะเห็นว่า เขา เราเราจะไม่รู้ใครจะชนะ เราจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะดาวิดเป็นอนุชนเป็นเป็นวัยรุ่นไม่ใช่เป็น เป็นทหารที่เคยศึกษาเคยเคยเตรียมตัวเป็นทหาร แล้วอะไร เราจะถือว่าเขาจะ เขาจะแพ้เขาจะถูก เขาจะถูกตายเขาจะไม่ไม่ชนะ และเมื่อเราได้เห็นว่าเขาใช้ ยุทธิภัณฑ์หรือใช้ดาบของซออูลไม่ได้เพราะเขาไม่รู้เรื่องเรื่องการใช้อาวุธนั้น ก็เราจะคิดว่าโอ้ เขาจะตายแน่ และ เมื่อเขาบอกว่าเขาจะไปและเขาจะใช้ เหมือนเป็นเป็นยางสติ๊กและจะไปยิงดาวิดแบบโกลิอาทแบบนั้นก็เราจะคิดว่าเขาจะตายแน่ เพราะ โกลิอาทเป็นเป็นตัวใหญ่มากและมี ยุทธภัณฑ์มีทันชุดมีมี หลายสิ่งหลายอย่างที่จะป้องกันตัว แต่เราเห็น จุดสุดยอดเพราะเราเห็นว่าเขาชนะ และนี่เป็นการแก้ปัญหาเพราะเราเห็นวิกฤตและสุดยอดจุดสุดยอดและหลังจากนั้นก็จะเห็นการแก้ปัญหาและดาวิดเขาชนะ ถ้าจะอ่านในในหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเจ็ดก็เราเห็นว่า โกลิอาทก็เข้ามา โกลิอาทมาและเขา เขาเยาะเย้ยดาวิดเขาเยาะเย้ยพระเจ้าเขาเยาะเย้ยชาวอิสราเอลและในสุดท้ายเขาเสียชีวิตเพราะเขา เพราะพระเจ้า ทรงสู้แทนดาวิดและช่วยดาวิดอย่างมาก เพราะอะไรเพราะดาวิดมีความเชื่อในในพระเจ้า แล้วส่วนมากเราจะเห็น ห้าข้อนี้ใน ในเรื่องราวแบบละคร และเมื่อเราคิดถึงการ การแก้ปัญหา ก็ เมื่อพบ วิกฤตและการ และการ แต่ละการแก้ปัญหาเราก็น่าจะพบประเด็นหลัก โอเคก็ เมื่อเราคิดถึงสิ่งนี้ก็เราจะเปิดดูใน หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อที่สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด แล้วใน ในเรื่องนี้ดาวิดเขาชนะ ข้อที่สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด
บทที่อะไรนะ
บทที่สิบเจ็ดหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ด
บทที่สิบเจ็ด ข้อถึงข้อไหนนะครับ
ข้อที่สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด
สี่สิบแปด หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อที่สี่สิบ แปดถึงห้าสิบเอ็ดบอกว่า ต่อมาเมื่อคนฟิลิสเตียนนั้นลุกขึ้นเข้ามาใกล้ เพื่อปะทะดาวิด ดาวิดก็วิ่งเข้าหาและหาแนวรบเพื่อปะทะกับคนฟิลิสเตียนนั้นอย่างรวดเร็ว และดาวิดเอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบหินก้อนหนึ่งออกมา แล้วเหวี่ยงด้วย สลิงถูกคนฟิลิสเตียนคนนั้นที่หน้าผาก ก้อนหินจมเข้าไปในหน้าผาก เขาก็ล้มหน้าคว่ำลงที่ดิน ดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียนคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่ง และคว่ำคนฟิลิสเตียนคนนั้นลงและฆ่าเขาเสีย แต่ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือ ดาวิดจึงวิ่งไปยืนอยู่ เหนือคนฟิลิสเตียนคนนั้น หยิบดาบของเขาชักออกมาจากฝักฆ่าเขาเสีย และตัดศีรษะของเขาออกเสียด้วยดาบ เมื่อพวกเขา เมื่อพวกฟิลิสเตียนเห็นว่ายอดทหารของเขาตายเสียแล้วก็พากันหนีไป ครับ
อ่าขอบคุณครับและ เราเห็นว่าใน ถ้าจะอ่านข้อข้อที่อยู่ในบริบทนั้นก็ อ่าเราจะเห็น สิ่งที่เป็นเป็นหลักเป็นหลักการในในเรื่องนี้เพราะเรา อ่า อ่า เราเห็นว่าเขาสู้ไม่ใช่เพราะเขาเป็นชาวอิสราเอลไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนกล้าหาญแต่เพราะเขาคิดถึง ชื่อเสียงของพระเจ้าเขาคิดถึง การให้เกียรติพระเจ้า และเขาเขาโกรธไม่ใช่เพราะเขาเกลียดชังคนอื่นไม่ใช่เขาเพราะเขาเกลียดชังโกลิอัทหรือเกลียดชังชาวฟิลิสเตีย แต่เขา เขาโกรธเขาโมโหเขาพร้อมจะสู้เพราะว่าเขาได้ยินการหมิ่นประมาทต่อพระนามของพระเจ้า แล้ว ถ้าเราจะเห็นประเด็นหลักหรือ หลักการในในเรื่องนี้ก็ส่วนมากเราจะเห็นใน ในข้อ มันเป็นข้อสรุปหรือการแก้ปัญหา ต่อไปนี้ก็เราเห็นการติดตามการกระทำ ที่ตามมา โอเคก็ การติดตามการกระทำที่ตามมา ส่วนมากก็จะจะสรุป ทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น และถ้าจะอ่าน ในเรื่องนี้ก็ใน หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ด ก็เราจะเห็นว่าทั้งทั้งหมดก็ไม่ค่อยเห็นอะไรที่เป็นข้อสรุปแต่ใน แต่ในสิ่งที่เราเห็นใน ในบทที่สิบแปด ก็เราเห็น เราเห็นสิ่งที่ตามมาคือโจนาธานลูกชายของซออูลกับดาวิดเขาเป็นเพื่อนสนิท เขาก็เป็นเพื่อนสนิทกัน และซออูลก็ ประพฤติต่อดาวิดเหมือนเป็นพ่อของเขาและจะจะจ้างเขาเป็น เป็นทหารในกองทัพของซออูลและ เราเห็นในในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบแปด และเริ่มในในข้อที่หนึ่ง เราเห็นว่าเขาเขาประพฤติเหมือนเป็นเป็นครอบครัวเดียวกัน เหมือนเป็นดาวิดเป็นลูกชายของซออูล และในข้อที่ห้า หนึ่งซามูเอลบทที่สิบแปดข้อที่ห้าและดาวิดก็ออกไปประพฤติตัวอย่างเฉลียวฉลาดไม่ว่าซออูลจะใช้เธอไปณที่ใดดังนั้นซออูลจึงทรงตั้งเธอให้อยู่เหนือ นักรบทั้งหลายเธอก็เป็นที่ยอมรับในในสายตาประชาชนและในสายตาประชาชนการทั้งปวงของซออูลด้วย และนี่เป็นสิ่งที่ สิ่งที่สำคัญเพราะเราเห็นว่าในข้อเหล่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดี ซออูลรักดาวิด ลูกชายของซออูลรักดาวิดดาวิดรักเขาเหมือนกัน และเขากลายเป็น เป็นนายทหารในกองทัพทหารของซออูล แม้แต่ดาวิดไม่ค่อยมีประสบการณ์เป็นในการเป็นทหาร แต่เพราะเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์และเขาเป็นคนที่กล้าหาญก็ซออูลยินดีจะให้เขามีตำแหน่งสูง แต่เมื่อเราอ่านต่อมา ก็ใน ในข้อที่เจ็ด เมื่อเขาเข้าในเมือง และมีผู้หญิงมาร้อง ร้องเพลงสรรเสริญซออูลกับดาวิดก็ซออูลยินดี รับฟังคำสรรเสริญเขาเองแต่ในข้อที่เจ็ดและเมื่อพวกผู้หญิงเต้นรำ เรื่นเริงเรื่นเริงกันอยู่นั้นก็ขับร้องรับกันว่าซออูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆโอเคก็ในข้อที่แปดซออูลทรง ทรงเกลียวหนักคำที่ร้องกันนั้น ไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์เลยพระองค์ตรัสว่าเขาสรรเสริญดาวิด ว่าฆ่า คนเป็นหมื่นๆส่วนเราเขา เขาว่าฆ่าแต่เพียงเป็นพันๆดาวิดจะได้อะไรอีกเล่านอกจากราชอาณาจักรก็เขาเริ่มอิจฉาดาวิดเพราะดาวิดมีชื่อเสียงเขาถือว่ามีชื่อเสียงใหญ่กว่าเขา แต่ตอนนั้นเราเห็นว่า สิ่งที่สิ่งที่สำคัญคือดาวิดเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนกล้าหาญ และทุกคนเห็นอย่างนั้นใน ในในประเทศอิสราเอลทุกคนเห็นอย่างนั้น แต่ถ้าจะจะอ่านเพิ่มเติมก็เราจะเริ่มเป็นอาจจะเป็นอีกเรื่อง อีกเรื่องหนึ่ง ก็เราจะไม่จะไม่ดูละเอียดของดาวิดกับโกลิอัทในช่วงนี้ แต่ถ้าจะดูเรื่องแค่ โกลิอัท เรื่องโกลิอัทก็เราเห็นว่าดาวิดชนะ เพราะเขา เขาสู้เพื่อพระเจ้าและเขาไว้วางใจในพระเจ้า และเขาไม่ได้ ไม่ได้ทำสิ่งที่เขาทำเพราะเขาอยากจะได้ตำแหน่งหรืออยากจะได้ชื่อเสียงดีกับกับชาวอิสราเอลกับประชาชน แล้ว เมื่อเราคิดถึงเรื่องราวแบบละครที่มีประโยชน์ในปัจจุบันนี้ ก็ ส่วนมาก เราเห็นว่าเรื่องราวแบบนี้แบบละคร ไม่ค่อยมี คำ คำบอกตรงๆหรือคำ คำสั่งตรงๆโอเคก็เราจะ อ่านเรื่องจากข้างไหน และ นี่ หมายความว่าเราจะไม่ค่อย ถ้าเราจะเข้าใจ สิ่งที่เป็นการเพื่อเราจะจะประโยชน์ใช้ในในปัจจุบันนี้ ก็เราต้องคิดเหมือนเราเป็นคนใดคนหนึ่งในเรื่องนั้น เช่นเราอาจจะอ่านเรื่องดาวิดในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดเราจะอ่านเรื่อง เรื่องนั้นแหละเราอาจจะคิดว่า สมมุติว่าเราเป็นดาวิด หรือสมมุติว่าเราเป็นโจนาธาน หรือสมมุติว่าเราเป็นซออูล เราจะเรียนอะไร และหลายครั้ง เมื่อเราอ่านใน ในเรื่องเรื่องเราแบบละครก็คำสั่งในละครนั้นในเรื่องนั้นก็จะไม่ใช่เป็น เป็นคำสั่งสำหรับเราในปัจจุบันนี้ด้วยไม่ใช่เป็นคำบัญชาสำหรับเราด้วย ก็เช่น อาดัมกับเอวาในปฐมกาลบทที่หนึ่งบทที่สองก็เขาอยู่ในสวนเอเดน และ พระเจ้าห้ามเขากินผลไม้ จากต้นหนึ่ง ที่อยู่ที่กลางของสวนเอเดน ก็จริงๆแล้วคำสั่งนั้น ไม่มีประโยชน์สำหรับเราในปัจจุบันนี้ เพราะเราไม่มีต้น ไม่มีต้นนั้น และเราไม่อยู่ในสวนเอเดนก็ เราจะทิ้งเรื่องนี้ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเราใช่ไหม ไม่ใช่ แต่ถ้าเราอ่านเหมือนเราเป็นอาดัมหรือเราเป็นเอวา โอเคก็เราจะเห็นว่าพระเจ้าสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และเราสมควรจะ พยายามจะคิดว่าถ้าเป็นเราหรือถ้าเป็นชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ และพระเจ้าสั่งหรือบัญชาหรือหรือบังคับเราเรื่องสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เราจะทำอะไรเราจะเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่ และเราจะคิดถึง เราจะคิดถึงเขาจากมุมมองของเขา เช่นเราจะเห็น ว่า คนนี้เป็นผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้าและกลุ่มนี้ก็เป็นผู้ที่เชื่อมาไม่เชื่อ ถ้าเป็นไม่เชื่อ หรือคนที่ยังไม่ตัดสินใจ ก็เราจะพยายามจะเห็นเรื่องเหล่านั้น เป็น มีความหมายอะไรสำหรับเขา และจะช่วยเราเข้าใจสิ่งนั้นในในเวลานั้น ถ้าเราคิดถึงสิ่งนี้ก็เราสมควรจะหาหลักการ และ นี่นี่คือปัญหาของเราหลายครั้งเมื่อเราอ่านในพันธสัญญาพันธสัญญาเดิม เราไม่ค่อยหาหลักการเราแค่เห็นว่าโอ้เขาสั่งว่าทำแบบนี้ทำแบบนั้นและเพราะ นี่ไม่ใช่เป็นเหมือนเหมือนในสมัยนี้ก็ เราถือว่าพันธสัญญาเดิมอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องเราประโยชน์ ไร้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์สำหรับเรา แต่จริงๆแล้วถ้าเราหาหลักการเช่นกับอาดัมกับเอวาพระเจ้าสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเขาเชื่อฟัง ก็เป็นสิ่งที่ดีจะมีผลดีใน ในชีวิตของเขาและชีวิตของ เชื้อสายของเขาด้วยแต่เพราะเขาทำผิด เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า ก็ มีผลไม่ดีต่อเชื้อสายของเขาด้วย แล้วสำหรับเราเราจะเห็นว่าถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า หลักการในเรื่องนั้นคือเราสมควรจะเชื่อฟังพระเจ้าถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าก็จะมี จะมีผลดี สำหรับเชื้อสายของเรา และ ถ้าเราไม่เชื่อฟังก็เหมือนกันเราจะมีผลไม่ดีสำหรับเชื้อสายของเราสำหรับคนที่อยู่รอบๆเราและเราเป็นอิทธิพลไม่ดีสำหรับคนอื่น โอเคก็เราเราสมควรจะหาหลักการ ที่เป็น เป็นสิ่งที่จะใช้ตลอด โอเคก็การเชื่อฟังพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราสมควรจะทำตลอด แม้แต่เป็นสมัยนี้หรือสมัยก่อนหรือสมัยโบราณ ก็ เราสมควรจะเชื่อฟังพระเจ้า แต่บางครั้งเมื่อเราอยากจะเป็นพยานกับคนอื่น หรือเราอยากจะเข้าใจบางทำไมบางคน ประพฤติยังไงประพฤติแบบนี้หรืออย่างนั้น ถ้าเราพยายามจะมองเห็นหรือจะจะมองดูสถานการณ์จากมุมมองของเขาก็จะช่วยเราเข้าใจเข้าใจเขาและจะช่วยเรา เห็นอกเห็นใจของเขาและจะจะมีความเมตตาต่อเขาและอาจจะช่วยเราเข้าใจ วิธี ที่จะช่วยเขา เข้าใจเรื่องพระเจ้าหรือจะจะตามพระเจ้า ก็ เมื่อเราดูใน ในเรื่องนี้ก็เราจะเปิดดูในกิจการบทที่แปด ในกิจการบทที่แปดเราจะไม่ดูละเอียดทั้งหมดแต่ ฟิลิป เขา พระวิญญาณบริสุทธิ์นำฟิลิปไป และเจอกับ เจอกับคันธีจากชาวเอธิโอเปียคนหนึ่งและเขาเป็นคันธีและเราเห็นว่าเขากำลังอ่านในหนังสืออิสยาห์ และในข้อที่สามสิบ ฟิลิปจึงวิ่งเข้าไปเข้าไปใกล้และได้ยินท่านอ่านหนังสืออิสยาห์ศาสดาพยากรณ์ จึงถามว่าซึ่งท่านอ่านนั้น ท่านเข้าใจหรือ คันธีจึงตอบว่าถ้าไม่มีใครอธิบายให้ที่ไหนจะเข้าใจได้ท่านจึงเชิญฟิลิปเชิญฟิลิปขึ้นนั่งรถกับท่านกับท่าน แล้ว <coughs> เราเข้าใจว่าสำหรับ ข้อเหล่านี้ถ้าเราอ่านจากมุมมองหรือดูจากมุมมองของ ชาวเอธิโอเปียชาวนี้ คนนี้ก็ เราเข้าใจว่าเขากำลังอ่านพระวจนะของพระเจ้า แต่เพราะเขา ไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในใจของเขาเขาไม่ใช่เป็นเป็นเป็นคนใหม่ในพระเยซูคริสต์ ก็เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เขาอ่านในข้อเหล่านี้ และเขาถามว่า ถ้าไม่มีใครอธิบายให้ที่ไหนจะเข้าใจได้ ก็ เมื่อเราอ่านจากมุมมองของชาวอิธิโอเปียก็เราเห็นว่า บางคนเขาอาจจะมาศึกษาพระคัมภีร์เขาอาจจะมาศึกษาบางสิ่งบางอย่างแต่เพราะไม่มีใครอธิบายว่านี่เป็น นี่เป็นคำพยากรณ์และนี่เป็นความสำเร็จหรือนี่เป็นเรื่องพระเจ้านี่เป็นเรื่องมนุษย์นี่เป็นเรื่อง ต่างๆและอธิบาย ความจริงจากพระวจนะของพระเจ้าถ้าไม่มีใครที่อธิบายอย่างนั้นก็เขาจะไม่เข้าใจ และบางครั้งเราอาจจะคิดว่าโอ้เขาเคยได้รับ ฟังคำพยานแล้วแต่เขาไม่ไม่ หรือเขาเคยเข้าคริสตจักรเขาเคยอ่านพระคัมภีร์ แต่เขาไม่ไม่รับเชื่อ ก็ เราอาจจะถือว่าเขามีใจแข็งกระด้างแต่ ไม่ใช่เป็นใจใจแข็งอย่างนั้นแต่อาจจะเป็นใจที่ไม่เข้าใจ และเขามีคำถามหรือเขาอาจจะมีจุดและหรือขอที่ไม่เข้าใจ แล้ว ถ้าเราดูจากมุมมองของชาวเอธิโอเปียก็เราอาจจะมีใจเมตตาที่จะอธิบายจะอดทนกับคำถามต่างๆของคนที่ยังไม่ยังไม่รับเชื่อ หรือคนที่รับเชื่อใหม่ เพราะบางครั้งเขามีคำถามเยอะด้วย